สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผน ห้าสามสอง by BooSoek เอลกลาซิโก้ รวมใจ พร้อมไฟท์ทุกทีม ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยครับ ก่อนอื่นถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารแท็กติกดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ แท็กติกนักเตะ ตำแหน่ง แอล เอส และ อาร์ เอส ตั้ง เอ อาร์ หนึ่ง เจาะทะลุกองหลัง เอส อาร์ หนึ่ง ทะลุกองหลัง ตั้งบุกไว้ที่สาม ตำแหน่ง ซี เอ็ม ตั้ง เอ เอส สอง ร่วมดันสูง เอส ซี หนึ่ง รอในกรอบเขตโทษ ตำแหน่ง แอล ซี เอ็ม และ อาร์ ซี เอ็ม ไม่มีครับ ตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู บี และ อาร์ ดับเบิลยู บี ตั้ง เอ อาร์ หนึ่ง ช่วยบุก ตำแหน่ง แอล ซี บี ตั้งรับที่สาม ตำแหน่ง อาร์ ซี บี ตั้งบุกไว้ที่หนึ่ง แท็กติกทีม พื้นฐาน ความเร็วเกม ห้าสิบห้า ส่งบอล หกสิบ เลี้ยงบอล หนึ่ง ยืนตำแหน่งตามแผน เกมรุก ส่งบอล หกสิบ เปิดบอล เจ็ดสิบห้า เข้าทำ ยี่สิบห้า แนวป้องกัน ตามแผน ป้องกัน กดดัน สี่สิบ ประกบ สี่สิบ บีบพื้นที่ สี่สิบห้า แนวป้องกันคุมโซนครับ สำหรับแนวการเล่นของแผนนี้นะครับ การเข้าทำของแผนนี้หลักๆจะมีสามแนวทางในการเข้าทำนะครับ แนวทางแรกจะเป็นการต่อบอล เวลาคู่ต่อสู้เล่นเกมรับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นว่าการต่อบอลจะเน้นเข้าทำบริเวณตรงกลางครับ โดยใช้ตำแหน่งกองกลางเป็นตัวจ่ายบอล แทงบอลให้เพื่อนกองหน้านะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตัวที่กำลังวิ่งทำทางแล้วจ่ายให้นะครับ ซึ่งหน้าของเราแต่ละตัวนะครับ เก่งในเรื่องวิ่งทำทางหาช่องมาก เพื่อนๆก็ใช้ประโยชน์จากส่วนนี้ได้เลยครับ ในการแทงทะลุช่องนะครับ และยังสามารถจ่ายยัดเข้าไปในบริเวณกรอบได้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าในกรอบเนี่ยครับ ตัวกองกลางและกองหน้ายืนเป็นแผงเป็นตัวเลือกเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเราจะเห็นแค่กองหน้านะครับ ที่อยู่บริเวณในกรอบ แต่แผนนี้ถือว่าแปลกใหม่มากครับ คือจะใช้ตัวกองกลางกับกองหน้าเนี่ยครับ ยืนเป็นแผงเดียวกันในกรอบ ส่วนแนวทางที่สองนะครับ ก็คือการเล่นบอลโต้กลับ ฉาบฉวยโอกาสเมื่อมีโอกาสนะครับ คือเมื่อเราแย่งบอลได้นะครับ ก็สามารถโจมตีเร็วได้ หรืออีกฝั่งนะครับ ไม่ทันเข้าบอลเราก็สามารถใช้กองกลางของเราเนี่ยครับ ยิงไกลจากจังหวะแถวสองนะครับ หรือแนวทางสุดท้ายนะครับ จะเน้นการส่งจ่ายบริเวณริมเส้นนะครับ จากนั้นก็จะจ่ายตัดกลับเข้ามานะครับ ซึ่งแผนนี้นะครับ เหมาะมากสำหรับคนที่เล่นสไตล์บอลไวนะครับ เล่นบอลฉาบฉวยเก่ง เล่นแบบจังหวะคูดเซฟอย่างเงี้ยครับ บอลเร็วบอลน้อยจังหวะ ซึ่งแผนนี้นะครับ แตกต่างจากแผนอื่นที่ผมเคยเห็นนะครับ ก็คือจะเน้นการใช้กองกลางกับกองหน้านะครับ ยืนเป็นแผงเดียวกัน เหมือนอารมณ์ประมาณว่าการขึงเกมรุกของแมนซิตี้ประมาณนี้ครับ ก็คือกองกลางกับกองหน้าจะยืนเป็นแผงเดียวกันนะครับ ก็สามารถเจาะได้เยอะมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทดลองเล่นได้ครับสำหรับแผนนี้ สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเราด้วยนะครับ